เติบเป็นผู้สาวผู้เห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน มื้อนี้พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง
น้องเมย์นะมีสบายดีปานใดพี่น้องเอ้ย
น้องเมย์กับไข้พี่น้องเอ้ย ไข้แตกไข้แตน
เจ็บหู
อันนี้แม่น้องคำแพงเพิ่นตำหูพี่น้อง ตำหูตำผ้าย
ตำหู
แผลเสื้อสงสัยพี่น้อง เสื้อเขาตัดเสื้อหมดอะไรพี่น้อง สงสัยว่า
เขารับจ้างเขา
รับจ้างเขาพี่น้อง แมตละ 3,000 กีบ
สมควรบ่พี่น้องวะ
แมตหนึ่งก็ซ้ำเลย หวาหนึ่งบ่ หวามือเฮานี่ แมตหนึ่ง 3,000 กีบพี่น้อง เท่ากับ 10 บาท
กะช่ำผู้คน ประมาณแมตปลายผู้คนกันเนาะ
หมดมือก็สงสัยได้อยู่สองหวา เอ็ดปานนี้แหละมันไม่ได้เปอเอ็ดเนาะ ป้าไปเบิ่งน้องเมย์มันเอ็ดปะวะ เงียบๆ เงียบๆ มีแซ่บ เป็นอะไรเมย์ หึ ยังมีดีขึ้นเลย แล้วมื้ออื่นนี่สิได้ไปโรงเรียนนะ
แต่เอาไอ้กูมาแต่อีหานี่ยังไปแล้ว ไม่ว่าพื้นแต่มียาแต่ได้โรงเรียนนะคือว่าไอ้กูไปไอ้กูมีแต่ชนเอาไอ้กูชน
น้องเมย์เฮากับพี่น้องไข้ได้สักมื้อแล้ววะ สองสามมื้อแล้วพี่น้อง ไปฟ้อน นางไปฟ้อนแข่งกันมาแล้วนางได้ที่หนึ่ง นางฝืนแหง นางเจ็บหูบัดนางลุกไม่ได้ ได้ที่หนึ่งแต่ว่าเมย์
พ่อก็มีได้บ่แม่น
ส่วนน้องวายุเฮาก็คือเก่าพี่น้อง ไข้คือกัน อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เขาเสิร์ฟซอสมะเขือเทศ ป๊าด ยามันคือหลายแท้เมย์ เนาะ
มันปรุงเอาค่ะ
ยาหม้อบ่ หม้อหล่นบ่ สามแผง
แซ่บอันนั้น มีแซ่บอันนี้บ่
คืออีกาแกงแล้วไม่ก็คม กูไม่ได้คมว่ะ มันบอกว่าจะปะถูกเนาะ มันก็คมแบบ
เดี๋ยวนี้หม้อหนูมาแล้วก็ เออ หม้ออันเย็นมาก็ซีด
มันก็ยังมีคุยอะฮะ คือช่องให้มันหมา
ไปฟ้อน ฟ้อนตาแดดบ่มี โอ้ย ห้องมีให้อาจารย์ <laughs> อาจารย์เอ็ดอัน กางเต็นท์เท่าละแม่มันฮ้อน
พ่อนะคะ ผู้ชายนะก็มีเห็นก็ได้แหงฮะ อีเบกับพ่อมันทับทำนั่งนี่ พ่อกระเดิบกระเดิบกระเดิบมีจะพ่อเวลาเพิ่นนั่งแล้ว เพิ่นนั่งแวบลงแล้วเพิ่นเอ็ดลุกมาเอ็ดโคซินอีโมนะนั่งพ่อนตัวนั่งแวบลง
อันนี้ไก่เห่าไว้ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก
จับต้ม
เนี่ยแกถูกแล้วคันจับได้
เป็นแล้วเหรอแม่ มันมีแสบบ่
บ่มี จะบ้านเหรอ เก่ง ป้า ได้ที่หนึ่ง เก่งอีหลีจ้ะ
เป็นประวัติศาสตร์เนาะแม่
ตัวก็อย่าเอาโน่นนะคะ เอาเขาเยอะ เอากัน 50 บาทก็เอา 10 บาท
FC น้องเมย์เนาะพี่น้อง น้องเมย์บ่สบายเด้อ น้องเมย์ก็เลยไม่ได้ออกกล้องนำ
มื้ออื่นนี้จะได้ไปโรงเรียนหรือบ่
มื้ออื่นนี้มื้อเฮาโรงเรียนก็จักสิได้ไปหรือบ่พี่น้องเอ้ย
ยังไม่เปิด ยังไม่ให้หมูเลยครับ
รถตากแดด
น้องวายุเขาก็นอนแอวพี่น้องเอ้ย อากาศกะมื้อกี้ผัดฮ้อนเนาะ
มื้อสองสามมื้อคือหลังผัดหนาว
แม่น
ฮ้อนหนาว ฮ้อนหนาว
มื้อนี้ก็ไม่ได้ไปลาเด้อพี่น้อง มาถ่ายอาการน้องเมย์ เฮาก็ออกมาแต่ห้องแล้วพี่น้องนี่นะ นอนอยู่ห้องหมดมื้อหมดเว็น 3 มื้อ 2 มื้อ
มื้อที่สองมื้อนี้
มื้อที่สองมื้อนี้บ่
เออ วานนี่เนาะ
ไปฟ้อนเนาะวันศุกร์บ่
ไปฟ้อนวันศุกร์ วานนี้
ใช่ เขานี่มันเป็นอะไร เอ้ย มันคือเป็น
นม ช่วงนี้ผัดผู้คนมีค่อยอันนะพี่น้อง เป็นหวัดเป็นไอเนาะ พากันเป็นหวัดเป็นไอ เดี๋ยวเบิ่งนะ หุ่นดีเลยแม่ หุ่นดีเลย ตะกี้นั้นหน้าพีหน้าปึง ตอนนี้หุ่นดีเลย ไม่ได้กินข้าวมื้อหนึ่ง
ดี ดี ลมพัดกะปิมันมีมาเอาได้มั้ย
ฮู้จักเลยนะ น้ำหมูเขาได้กินข้าวมื้อหนึ่งเขาฮู้จักเลยนะ
ด้านหมดแล้วเนาะเพิ่น
เอาซอยหวาน
เนาะ
เพิ่นเป็น เพิ่นอันนี้นะด้านหมดแล้วเนาะคนนะ
ฉีดจักเข็มเมื่อวานนี้
สอง
ถูก เอาตามาถอดทำไม
ไม่ได้กิน เจ็บก้นหวาน
มือก็ไม่ได้กดว่าอะไรนี่จะขึ้นอีก
วานนี้ก็สองเข็มเลยพี่น้อง
เมื่อเพิ่นจะไปเอามะม่วงเนาะ
บ่ให้แซงไปเอา
มีกินแล้ว เขาพากันไปนั่งเล่นเกมนะ
มันเล่นเกมยังวะ
กินก๋วยเตี๋ยวสดฮ้อนๆ พี่น้อง ข้าวกับมียะ
ห้องที่ข้างนอก
น้องวายุ จักว่ามันฮ้อนมีจักบ่
จักฮ้อนหรือหนาวแล้วเฮาถ้าเฮามีฮู้จักเนาะพี่น้อง ห่มเพื่ออย่างเดียว
ฮอดถามมันก็มีจักออก
มันยังว่าแม่เอ็ดเปิ้ลผู้แม่ว่ะ หามีจะนอนมันว่ะ
แต่ในตาหลับเลยบ่
แต่ในตาน่ะหลับอยู่ เขาเช็ดหื้นแต่ว่า
เช็ดหื้น
เอ้ย แม่มันเช็ดแล้วเช็ดลง
เพราะแล้วเนี่ย หมอเขาเช็ดหื้น หมอเขายังเช็ดลง
ถ้ามีแม่นหมอเฮ้ย เฮาก็เช็ดอยู่ แต่ว่ามันเช็ดยาก มันมีแค่เช็ด
ชุบๆ เอาบ่
ตะกี้ผัดดิ้นนำเขาต้องๆ อยู่ หมอน้อย
ดิ้นสิเนาะเด็กน้อย
เออ ถือว่าพอเห็นหมอแล้วนี่ เมื่อคืนนอน
มันกินน้ำ
น้ำเขาอีตุ้งไถนี่ละ
กินน้ำบ่ลูก
อยากกิน
ตื่นบ่
หนาวอยู่ อยู่หนาวอ่ะ
หนาวบ่ อยู่หนาวบ่ลูก บ่
ถ้าไม่หนาว
ถ้าไม่หนาว ถ้าฮ้อนบ่
ฮ้อนอ่ะ
อย่าถามจังเลยนอน เฮานอน
ฮ้อนก็ไม่ฮ้อน หนาวก็ไม่หนาว ปกติ
อย่างเดียว
คุณน้อย
เลย สั่น
หมอกับหุ่นไปนำค่ะ ยังไปตัดผืนลงเตาพี่น้องเอ้ย
หมอขยัน
หมอก็ได้
มีเอาผ้าห่มมาเสื้อลูก
จักว่าเนาะ
แล้วมันหนาวอะ มันรู้จัก นอนมันรู้จักแล้ว
แน่ๆ ตีนมันห้องก็อุ่น
ตะกี้นะแห้มอีหลีตอนนั้นกินข้าวนะ
ตีนห้องก็อุ่น ตะกี้ตีนมันเย็นได้ตอนละกำเบิ่งตอน ตีนมันเย็น ตีนมันอุ่น
สัตว์ละ
มันโล่งแล้ว
เนาะ คันแม่นเราอันนี้
มันกินยาเด้
มีห้องยาแล้วเอายาเอากินแล้วเนาะ
มันเห่อ เห่อทุ่ม เห็นแต่อีแพง
กินยาขยะ
มันกินยาแล้วมันเห่อทุ่มเอาแล้วได้อีแพงนะ
ก็ได้แฮง
มื้อนี้น้องคำแพงลงมาได้พี่น้อง แต่ว่าไปนอนแล้วคือดา
นอนแล้วคำแพง
คำแพงคำผานอนแล้ว อิ่มแล้วแม่
อิ่มบ่
ยังกินสุก กินมาสุกค่ะ
เออ แล้วแม่ก็ยัดลื่นร้านบ่
เอาไปอัน
แล้วหมีแล้วไข่ก่อน
เออ
น้องวายุเฮาก็เมื่อวานนี่
เชื่อแม่มันมาปลุกตีนเขาผู้คนเนี่ย
เฮาไปเอา เดี๋ยวสิเฮาไปเอาผ้าห่มดอก
ลมวีวี
น้องวายุเฮาก็เป็นเมื่อวาน เมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่นะไอหน่อยนึง มีได้ไข้นะ
มันเป็นตาเย็นอยู่ได้เนาะ มันลมวีวีอยู่ได้นะ ได้แล้ว
อิ่มแล้วก็กินยา รับประทานยาหรือมี แล้วก็ไปนอน
พักผ่อน อ่ะ น้ำนี่นะ
สินอนบ่ดุดันก็แล้ว
เจ็บโหเนาะ
โอ้ย น้ำเย็นนี่ให้มันกินนะ ให้มันกดเอาอย่างว่ายา น้ำเย็น
ชมไอ้กุ้งว่าอยู่เบิ่งมื้อนี้บัดคือหุ่นดีอยู่
เอาซ้ำนี่แหละหมี มึงอย่ากินแต่ข้าวนั่นเด้อ
เอาอีกแล้ว ยังกินอีกก็ไม่แห้งดอกเว้ย
เอาหุ่นนี่แหละมันจังสับเฮ้ย
แต่น้อยๆ แบบนี้ เพราะว่าได้แนวเขาล่า
ฮู้อยู่บ่ว่าได้แนวเขาล่า
เขาล่า เขาโตนะ โต
เออ อีกก็อย่าว่า เอ้ย แม่นแนวโต
ทั้งโตทั้งกระเต็ก ทั้งตุ้ย ทั้งโล่ง ทั้ง
เออ เนาะ ผู้โล โอ้ มันจะผูกว่าสิจ่อยก็มีได้ว่าจ่อยได้เนาะ
แต่เราก็ไม่ตุ้ยนั่นแล้ว เราก็พอดีอยู่
ธรรมดา
แต่ว่าพูดถึงเว้ากับอันผู้หญิงอะนะ
ทุกค่อยไปอันอำนาจไอ้เสือเห็นตุ้ยก็นี่ท้องคู่ อันนี้ท้องเขาแบบ
อุ้ย ไปเบิ่งได้หลุมนั่นเด้ กระเต็ก
เดี๋ยวนี้
ตุ้ย อ้วนก็ห้อยก็ผู้หญิงท้องโสด อู้
เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย
ตุ้ย อ้าย ตุ้ย เนาะ มีแต่เอ็ดเพื่อกินให้เนาะ
ตุ้ย เขาเห็นว่ามึงกินไปเลย แต่ว่าท้องมึงโสด กินไปแล้วเหรอ
กินข้าว
กินแต่ข้าวก็ไม่ได้ห้องกินแต่ละมื้อ บางเทื่อกินข้าวก็มาแตงโม
นั่นแหละ แนวมันนั่นตุ้ย
ข้าวมันแตงโมเฮ้ย
เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นไรพี่น้อง มาถ่ายอาการ อัปเดตอาการ เป็นไข้เนาะ คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าบ่สบายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ของน้องวายุกับน้องหมี น้องหมีก็เป็นไข้ น้องวายุก็เป็นไข้พี่น้องเอ้ย แต่สงสารแต่ละคนเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง น้องหมีก็ป่วยได้มื้อสองมื้อแล้วพี่น้อง เฮาก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นก็ออกมาแต่ห้อง ออกมาแต่แจ
สีนี่ก็งามไปแบบหนึ่งแน่เนาะ คันเครือดำนี่มันเป็นดำคือเท่ากันบ่
อากาศมื้อนี้ก็สิฮ้อนๆ ได้เนาะ
สงัดลมได้มื้อนี้
แม่น เมื่อวานนี้สลม
ช่างห้าวผัด อันนั้นผัดเขาห้าว
เออ ห้าวคือไปห้าวเขา ทางเขาอยู่บ้านทางนี้กระตุ้ยนะ ทางอันนี้ห้าว ทางทอห้าว ทางอันนั้นดำ แล้วสับได้คือว่าสี โอ้ย เบิ่งมันทอ
พังเพิ่นเว้ากันก่อน
เบิ่งทอทออันนี้เป็นตะงาม
แม่ใหญ่กันสังเกตเบิ่งนี่หนังนี่เงาสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว
เมาหืด
เมาหืด เมายาปุเจ้าของพี่น้อง
เมายาปุบ่ ใส่คำแซ่บก็เมา
อันนี้ไก่ผู้เจ้าได้
จ้าพี่น้องไปแล้วเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงไปสุขุสุขคนเด้อ สบายดี
ไป